สวัสดีค่ะ วันนี้ดารินจะไปไหนคะ ไปไหนคะ
ไปเที่ยวสวนสัตว์
โอ้ไปเที่ยวสวนสัตว์เหรอคะ ดารินอยากไปดูสัตว์อะไรคะ
ไปดูสัตว์ จีหรอแก้ว
ฮะ
จีหรอแก้ว
นกแก้วเหรอ แล้วเขาจะมีไหมคะเนี่ย
มี
มีเหรอคะ
มีเที่ยวสวนสัตว์ด้วย
โอ้
ไปกลัว
โอ้ ไปดูยีราฟด้วยไหมคะ
กลัว
อะ
ได้
ไปดูเสือด้วยไหมคะ
ได้
ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนสัตว์นะคะ
จ้า
โอเค จุ๊บหนึ่ง โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดารินมาที่ สวนสัตว์ ซาฟารีปาร์คที่กาญจนบุรีค่ะ วันนี้วันเกิดใครคะ
เกิดได้ยิน
วันเกิดดาริน ดารินกี่ขวบแล้วคะ
กี่ขวบ
โอ้2 ขวบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
2 ขวบค่ะ บอก
ตอนนี้ป๊าป๊าก็ไปซื้อบัตรนะคะ ไปเข้าชมสวนสัตว์นะคะ บัตรอยู่นะคะ โอเคป๊าป๊าซื้อบัตรเสร็จแล้ว โอ้ป๊าเอาอะไรมาด้วยป๊าป๊าเอาอะไรมาด้วยคะ
อาหาร
โอ้มีอาหารสัตว์ด้วยนะคะ มีอะไรบ้างคะเนี่ย
แครอท
แครอท
แครอทอย่างเดียวเลยมั้ง
แครอทอย่างเดียวแครอทหมดเลย เดี๋ยวเราไปให้อาหารสัตว์กันนะคะ นี่
โอเคไหมคะ
ดารินตื่นเต้นไหมคะ
เข้าไปเอง
ตอบมาม่าเลยนะคะ
อันนี้วางได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเตรียมไปดูกันนะคะ
อืม
ไหนมาก
โตตัวใหญ่มากเลยเหรอ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ดารินเห็นตัวอะไรคะ
เห็นตัวเสือ
เสือเหรอคะ
เข้าแล้วนะ
โอเค อุ้ยนี่ค่ะ เราให้บัตรก่อนนะคะ
เฮ้ยดารินตัวอะไรมารอดารินแล้ว ต้องให้เขาไล่ไปไกลๆก่อน
ตัวอะไรคะ
อะไรกวาง
ไปแล้วดาริน
ไป
เข้าไป
เราเข้าสวนสัตว์แล้วค่ะ
เขามารอดารินเหรอ เขามารอดารินเหรอ
นี่
เฮ้ยดารินเนี่ยกวาง
เนี่ยทางนี้
ดาริน
เนี่ยดูดิ
ดารินดูสิ
นี่ไงไก่
นี่ไงมาขอกิน ให้ได้มั้ง
ให้ได้
เขาก็รอแย่แล้วเนี่ย
เอ
ดารินให้ไหม
สวยนะตามรถ
ค่อยๆให้เขาบอกค่อยๆให้ยังมีอีกหลายด้าน
รถป๊าป๊า
เนาะมองรถป๊าป๊า
นี่ไงมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
เขาใหญ่มากเลยดาริน
ค่ะดารินให้ป้อนดารินป้อนไหม
มางับมือดารินคอยดู
โอ้ดารินดูสิ
อาบู
ฟ้าพามาดูสัตว์
ดารินให้แม่ดูดารินนะ
อันนี้
เป็นยังไง ดารินไม่กลัวเหรอคะ
อันไม่กลัว
โอ้
นั่ง
โอ้ดารินให้
อันว่าง
อันนี้มั่งอันไหนเดี๋ยวรอ
เขาหลบฝนดารินกวางเยอะมากเลย
กวางเยอะจังเลย
โอ้ฝนตกอีกแล้วเหรอ ดูสิเนี่ย
นั่นอยู่ร้านอาหารเก่า อ้วน
อันดูแล้ว ไอ้ไม่ดูเลย
อืม
กวาง
น่ะ
ไปหาเสือนะ
ต่อไปเป็นเสือแล้วค่ะ
โคใครให้ไหม
ต่อไปเป็นด่านเสือแล้ว
ให้กูง่ายแล้วกัน
อะไรอ่ะ
ห้ามเปิดประตูหน้าต่างโดยเด็ดขาด
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้
ห้ามเปิดนะคะ
ล็อกไว้ก่อน เขาหันไปทางนู้นอ่ะเลยมองไม่ค่อยเห็น
โอ้
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้โหสิงโตค่ะ
เล็กกับหมา
โต
ตัวใหญ่นี่
เสือดาวกับเสือดำค่ะ
จ้า
ค่ะ
แล้วจะป๋าไปเก้าก่อน
ค่ะ
เขาบอกว่าอันตรายนะ
อันตรายมากๆเลยค่ะดารินกลัวไหม
ไม่กลัว
โอ้
อันตราย
โอ้อันตราย
ไม่กลัวนะ
โอเค
อันตรายจ้ะ
พร้อมยังคะพร้อมไปดูยัง โอ้พร้อมแล้วตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
โอ้โห
ลูก
นี่ไง นี่ไงคะ
ตัวต้นไม้เนี่ยสะดาว ตัวเล็กนะ
ดารินดูที่
ดาวมันจะตัวเล็ก
นี่เสือดาว เสือดาวจะเป็นลายจุด
เขาหลบฝนดาริน
ปล่อยดินไปเล่นลูกนั่งเล่นมั้ย
นี่ไง
ดารินลง
บ้าง
ลงไปเล่นกับเขาไหม
เอาอ่ะ
ๆทำไมอ่ะกลัวแล้วล่ะ
ข้างหน้ามีเสือดำแล้ว นี่ตัวตรงนี้
มีจิ๋วอีกตัวหนึง
ใหญ่เลย
สนใจท็อฟฟี่มากกว่า เอาวับไป
มีแล้วมาตัว
โอ้ยีราฟมาแล้ว
ให้ตัวนี้ไหมตัวนี้ตัวเล็กเนี่ย
อ่ะให้ตัวเล็กหน่อ ดารินให้สิคะอ่ะดาริน ดารินมานี่มา
นาฬิกานี่เข้า มาดูได้
ดารินเดี๋ยวสิ
ให้โถ
อ่ะพอถ่ายรูปให้ดารินให้หน่อย ดารินเลย อ่ะดารินให้ลูก
โอ้
บายบาย
ยีราฟตัวใหญ่เนี่ยเอามากล้ามะ
มาแล้วยีราฟ
โอ้โหหัวอ่ะ โอ้โหอ่ะ
ไม่มันสูงมากเลยนะ
ค่อยๆกินนะลูกโอ้โหใจเย็นใจเย็นอ่ะ โอ้โหมาตัวแล้ว
เร็วๆดิต้องเร็วๆเลยแล้วปิดประตู
ไอ้ยา
พ่อเดี๋ยวตัวอื่นมาอีกเป็นฝูงๆ
แล้วนี่ปาก ไป มาคู่กับมาให้พ่อไปทานแล้ว
เดี๋ยวมันกัดกัน
ยังหมดถาดเดียว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มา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 
ไปให้เด้อไปอยู่กับฟังโถ
วายมันขวางทางแล้ว
อ่ะตั้งนี้ตั้งนี้ เอาถือเตี้ยๆ เขาบอกแล้ว
อ่ะ
อ๋อพ่อ
อะไรให้ป่ะ
ดารินให้อีกอ่ะ
โอ้ยข้างหลังมันมาแล้ว
อยู่เร็วปิด เร็วให้ไปเลยอ๋อไป
เก่งมากเลยค่ะ
ห้ามให้คู่กันใช่ไหมหรอ เนี่ยข้างนี้ไม่มาข้างที่ด้านหลังไอ้บีไม่เห็น
เดี๋ยวต้องเอาผ้ามาเช็ดมือนะ
เหลือเยอะเลยล่ะ
เสียวเสียวกัดมือหนูอ่ะ
ดารินระวังมือนะคะ ดารินเอายาวๆลูกดารินเอายาวๆนี่
แล้วเดี๋ยวหนูก็ปล่อย อีก
ดารินให้อีก
หมดยัง ปล่อยมือเลยลูก
เอาพ่อมาอีกพ่อมาอีกเร็ว หมดยัง
หมดยัง
อ่ะดาริน ดารินเอายาวๆลูกยาวๆลูก ดารินนี่ค่ะยาวๆลูก
ดารินถือยาวๆไอ้ส่ง แล้วหนูปล่อยมือเลย
นี่ค่ะ
ปล่อยมือส่ง
ดารินหนูไม่กลัวเลยลูก
แต่สนุก แล้วแท็กบีไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีดารินระวังหัวมันเลียหัวหนูแล้วลูก ดารินไม่กลัวเลยอะต่อ
ยีราฟข้างหลังก็มายีราฟ
อ่ะพอป้ายหมดยัง
ยีราฟข้างหลัง
ยัง
ให้ยีราฟมายีราฟให้ยังไง
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
ปล่อยมือ
เฮ้ยดารินหัวหนูลูก
โอ้ยอิ่มคนเดียวแล้วมึง
พอป้ายพอหมด
อ่า